สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับจะพามาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างลิเวอร์พูลนะครับปะทะกับเบิร์นลีย์นะครับแต่กันคืนนี้เวลา 3 ทุ่มตรงนะครับผม ลิเวอร์พูลนะครับจอร์แดนแอนเดอร์สันนะครับเจ็บยาวปิดฤดูกาลก่อนเพื่อนเลยนะครับขณะที่ตัวอื่นไม่มีปัญหานะครับ น่าจะพร้อมจัดชุดใหญ่ลงรับทีมเยือนเนื่องจากยังต้องลุ้นทำสถิติ เพื่อเก็บ 100 แต้มในเวลานี้นะครับ ส่วนเบิร์นลีย์นะครับขาดแอชลีย์บาร์นะครับแล้วก็คริสวูดนะครับสองหัวหอกตัวจริงนะครับส่วนอื่นๆยังนำตัวหลักโดยครบนะครับผมความหวังอย่างเจโรดิเกสแล้วก็ มาร์ตี้วิต้านะครับจะมาด้วยระบบ 4-4-2 นะครับผมลิเวอร์พูลนะครับได้กลับมาเล่นในบ้านของถนัดแถมเจอกับเบิร์นลีย์ที่ไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับดูยังไงก็เข้าทางหงแดงแล้วครับเจ้าบ้านยังต้องการแต้มนะครับเพื่อลุ้นทำลายสถิติแต้มสูงสุดดังนั้นนะครับกับราคาที่เปิดมาแพงนะครับเชื่อว่าไม่ใช่ปัญหานะครับความมุ่งมั่นต่างกันนะครับแถมว่าหงนั้นน่าจะจัดชุดใหญ่ลง แบบนี้นะครับ ยังไงก็ต้องต่อละครับ ก็ผมมองว่าเม็ด2มาไม่ยากนะครับเอาละครับฟันธงนะครับอยู่ลิเวอร์พูลบู๊ล้างผ่านครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย MM88 Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง